เราเราฝีมือเราเขาเหนือกว่าเราเยอะ เรามัวแต่แต่งเราเสร็จเขา
แต่งไม่ทันเขาหรอก
เราต้องชิงจังหวะเอา ต้องดักชิงดักทำถ้าเราไปแต่งเสร็จสู้เขาไม่ได้
อย่าแต่ง
ประสบการณ์ก็สูงกว่าเรา
เป็นไร
ไปหลงไล่แขนกับเขา เราไล่สู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกหนักเราหนักกว่าอยู่แล้วอะพอเขามีอาการก็หยุด ไม่ตามบทตามบีไม่ไม่เอาให้สุด
ผลงานโดยรวมเป็นไงพี่ครับ
ก็โชคดีอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้มีดื้อๆไม่ยอมฟังหน่อย
อืมต้องแก้
ไม่เป็นไรพี่
มัว
ต้องแก้ไขเนาะ
ไม่เป็นไรเออ
ครับยังแก้ไขไปหน่อยมัวเราไปแต่งกับเขาเกิน
แค่มันไม่ใช่
พอเราแต่งแล้วเราเรา
ไฟหลังมันต่อยี่สิบเจ็ดพี่เข้าใจไหมมันต่อร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ววันนี้บีบมันร้อยยี่สิบสอง
มันไม่เคยต่อยเวทนี้ด้วยครั้งแรก
ถูก นั่นแหละ
ครั้งแรกที่ต่อยเวทนี้
ไม่มีแรงแล้วไอ้ไอ้เราอะความเป็นมวยเราไม่มีอยู่แล้วพี่มันต้องอาศัยลูกแข็งแรงแล้วมาบีบเรายี่ยี่สิบสอง
วันวันนี้ไม่ค่อยดูด้วยนะ ปิดฟอร์มนะเออใช่ไม่มีแรงเลยสามยก
มันไม่มีแรงไง ไฟหลังต่อยี่สิบเจ็ดวันนี้มาต่อยี่สิบสองมันก็ตามสภาพ
ห้าปอนด์
ก็ทำดีแล้วแหละไอ้นั่นไอ้นั่นเขาก็เล็กก็เข้าใจว่าเขาประกบอ่ะคือประกบตัวใหญ่บีบลงไอ้ตัวเล็กปล่อยขึ้นไอ้เราก็เข้าใจธรรมเนียมการประกบ
ตัวเล็กต่อยขึ้น อ่าดูแปลกๆกว่านี้ดูแบบไม่ไม่ดูด้วยไม่เหมือน
ไม่เป็นไร ไม่มีแรงมันไม่ดูไอ้นั่นมันก็จะหมดแล้ว แต่เราเนี่ยมันมันบีบเยอะไงคนมันลดน้ำหนักเยอะมันก็เสร็จ ดีแล้วไม่เป็นไรไม่เสียของหรอกไป
ครับจตุรัสน้องชายเป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะเนาะ
พี่เราไอ้คู่ชกของเราเก่านะ
ใช่ครับครับ
วันนี้เราไม่ไม่ค่อยมีแรงเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ไฟต์นี้มันเร่งไม่ขึ้นครับ
อะไรไม่ขึ้นนะไม่ไม่ดุเหมือนก่อนนะนะ
พูดถึงน้ำหนักหน่อย
พยายามแล้วครับแต่เร่ง
เก่งๆเลยที่คิดว่า น้ำหนักถนัดเราเลยสักเวทสองเวท
ก็ยี่สาม
ร้อยยี่สิบสาม
ถึงยี่หกเลยครับ
ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบหกแต่ถ้าพิกัดนี้ก็คือสบายเลยใช่ไหมเอาแต่ร้อยยี่สิบสองมันบีบไปนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วเมื่อวานฝนตกด้วยผมอัดวิ่งเยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมัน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 วิ่งเยอะกว่าเดิมหมดนะ
ใช่ ไม่มีแดดครับ
อ่าอ่าอ่าก็อาจจะทำให้ล้าไปอะไรไป
วันนี้อาชีพเท่าไหร่น้องชายวันนี้
แล้ว
สามแสนครับเสียดายมาก
อืม พอใจผลงานตัวเองไหมครับวันนี้
ไม่ครับไม่ไม่เลย
เมื่อกี้จุดที่เขาบอกว่าเราดื้อนี่ดื้อตรงไหนน้อง
ผมออกตามสั่งเขาไม่ได้ครับ วันนี้ วันนี้ออกตามสั่งไม่ได้
อืม ทำไมอะครับทำไม อยากออกไหม
มันฝืนแล้วอยากออกครับ แต่มันไม่ไปตามที่เราสั่ง
ร่างกายหรือว่าคู่ต่อสู้
ร่างกายนี่แหละครับใช่
ร่างกายเราด้วยใช่ไหม คิดได้ทำไม่ได้
ครับผมครับ
ไปจังหวะหนึ่งแล้วแต่ว่าร่างกายพุ่งไปจังหวะสองอะไรอย่างนี้อ่ะมีอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ใช่ ก็ขอโทษสำหรับไฟต์นี้ครับ ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
น้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม ครับผมครับครับ
ไปหน้าก็ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนะผมเตอร์ครับผมโอเคครับ
ไฟต์หน้าจะฟิตมาดีกว่านี้ครับ
ครับผม
น้ำหนักไหน